สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาทดลองยิงปืนหนังสติ๊กเนาะครับ ผมก็เพิ่งสั่งมาจากเพิ่นขายทาง YouTube เนาะครับ ก็ซื้อมาเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เป็นปืน 16 แรงดึงครับ แต่ว่าผมใส่ 6 เส้นก็ไปลองเบิ่งกันเลยครับผม ครับระยะยิงก็สิประมาณ 12 เมตรนะครับ จากหัวมาพี่นะครับ ผมก็ใส่เป็นขวดน้ำใส่ขวดน้ำชานะครับ ประมาณ 12 เมตรครับ ก็ไปมาเบิ่งเป้ายิงกันนะครับ นะครับผมใส่เป็นขวดน้ำชาเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ
7,000นะ เรียบร้อยครับ